ກັບສະบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้พบกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องยูทูบของลำพูนน้อย Channel. มื้อนี้สิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาว่าเข้านาใกล้จะเป็นเกี่ยวแล้วบ่นี่ สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งแหน่เนาะ อันนี้ก็แม่นเนาะ เข้านาของลำพูนน้อยเนาะ อันนี้ก็แม่นเบิด เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งว่าธรรมชาติท่งนาหรือว่าเข้านาใกล้จะเป็นเกี่ยวแล้วบ่นี่ ตอนนี้เนาะ สิพาไปเลาะเบิ่งเลย เห็นไท เข้านาใกล้จะเป็นเกี่ยวแล้วเนาะ ประมาณ 2 ทิต 3 ทิตก็เป็นแล้ว สิพาเลาะเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าเนาะ มื้อนี้กับวันพักผ่อน เลาะเบิ่งเข้าไฮ่เข้านา นี่เข้านา อันนี้จะเป็นนาหว่านเนาะ บ่แม่นนาดำ นี่จะหว่านเอาเนาะ ลำพูนน้อยหว่านเนาะ บ่ได้ดำ มันเป็นนาหว่าน บ่ได้แม่นนาดำเด้อ ลำพูนน้อย โอ้ เข้านาสวยๆ งามๆ นี่ใกล้จะเป็นเกี่ยวแล้วเนาะ นี่จะเป็นเข้า 400 เนาะ บ้านเฮาจะเอิ้นว่าเข้า 400 แต่บ้านอื่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะฮ้องเข้าแบบใด นี่บ้านเฮานี่เพิ่นฮ้องเข้า 400 นี่ เฮ้ย มาฮอดตรงนี้แล้ว นี่มันก็เป็นจักสิใกล้จะเป็นเกี่ยวแล้วนี่ มันเหลืองแล้วนี่ เหลืองหมดแล้ว เหลืองหมดแล้ว บ่าวลำพูนน้อยก็ฝากช่องยูทูบ ฝากทุกคนที่ติดตามช่องยูทูบของบ่าวลำพูนน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดหัวใจให้แด่เด้อ เอา จะเป็นนาหว่านเนาะ บ่แม่นนาดำเด้อ นาหว่าน นี่ ธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศตอนเช้าๆ แดดกำลังขึ้น